พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ครับทนายวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับมีการถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการเช่าทรัพย์ครับผมการเช่าพวก เกี่ยวกับบ้านนะครับผมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยครับผมถามว่า หลักเกณฑ์มีอะไรบ้างครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้นะครับผมตามมาตราที่538นะครับผม เช่าอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับถ้าไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อ ฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญท่านว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีหาได้ไหมนะครับผมถ้าการเช่ามีกำหนด3ปีขึ้นไปนะครับหรือกำหนดเช่าตลอดอายุของผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าแล้วไซนะครับผม ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับท่านว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีได้เพียง3ปีงั้นแสดงว่าเห็นได้ไหมครับผมว่าการเช่าอสังหาริมทรัพย์เป็นกฎหมายที่กำหนดไว้มีแบบนะครับผมแบบก็หมายความว่าต้องทำเป็นหนังสือนะครับผม ถ้าทำเป็นหนังสือนะครับผมลงลายมือชื่อผู้เช่าและผู้ให้เช่านะครับผมพอเห็นนี้นะครับท่านจะให้ใครเช่าบ้านนะครับผมให้เช่าตึกแถวให้เช่าคอนโดหรือให้เช่าที่เป็นที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ก็คือสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมท่านต้องทำเป็นหนังสือนะครับผม แล้วก็ลงลายมือชื่อผู้เช่าผู้ให้เช่าด้วยนะครับผมว่าให้มีผูกพันตามกฎหมายนะครับผม ส่วนถ้าการเช่านะครับผมถ้ากำหนดเกิน3ปีนะครับท่านต้องทำเป็นหนังสือแล้วไปที่กรมที่ดินนะครับผม แล้วไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินนะครับผมว่าการเช่านั้นนะครับผมมีเกิน3ปีนะครับผมว่า30ปี40ปีในสัญญาอายุการเช่านะครับผม ก็ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานนะครับผมหากท่านไม่ทำตามแบบนะครับผมท่านก็จะฟ้องร้องบังคับคดีได้เพียงแค่3ปีเท่านั้นนะครับ นั่นจะทำให้ท่านนะครับเสียหายจากการที่ให้เช่านะครับท่านให้เช่าเป็น10ปีนะครับผมไม่ได้จดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานนะครับผม แล้วนะครับผมแล้วเขาเบี้ยวท่านนะครับผมแล้วท่านก็จะฟ้องร้องบังคับคดี บังคับได้เพียงแค่3ปีเท่านั้นครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายความดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์นะครับทนายความวิถีพุทธเขากล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับ ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์นะครับสวัสดีครับ